สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณมาสรุปล่างรวมทุก อี พี ให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจออะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย เก้าห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ <coughs> รวมทุก อี พี ก็ หมายถึง เอาอันดับที่หนึ่งมาชนอันดับที่หนึ่งนั่นเองอันดับที่สอง มาชนอันดับที่สอง อันดับที่สามมาชนอันดับที่สามนั่นเองอันดับสี่มาชนอันดับที่สี่รวมไม่ได้แผ่นเดียว ทุก อี พี จะรวมกันอยู่ทุก อี พี ที่มีชน จะรวมในแผ่นเดียวนั่นเอง ของตัวล่างจะต้องมาในแผ่นนี้แน่นอนนะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ในกลุ่มไหนนั่นเองนะครับ อันนี้เราคัดเด่นแล้วเนาะแล้วก็จัดอันดับนี่มาคัดออกมั่ง ยกกำลังนี่หมายถึงอันดับที่หนึ่งสีนี้นะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สามอันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองสีชมพูนั่นเอง ยกกำลังนี่หมายถึงรวมทุก อี พี เนาะ ยกกำลังเก้าหมายถึงชนทั้งหมดเก้า อี พี ยกกำลังสิบหมายถึงชนทั้งหมด สิบ อี พี นั่นเองนะครับ นี่กำลังห้าก็หมายถึงชนรวมแล้ว มีห้า อี พี ตัวนี้มีห้า อี พี อย่างนี้นั่นเองนะครับเนาะ ตัวนี้มีสิบ อี พี นั่นเองนะครับนั่นยกตัวอย่างอย่างนี้เนาะ ทีนี้เมื่อมันจัด อันดับตามสีแล้วนะครับแล้วก็รวมทุก อี พี เนาะยกกำลังนี่หมายถึงรวมทุก อี พี ผมจะคัด ที่ชนน้อยที่สุดออกนะคือชนสอง อี พี นะ สอง อี พี ผมจะคัดออกใน อี พี สุดท้ายนะอันเองแต่ว่าถ้าไปถูกตัวชอบของใครก็เก็บไว้นะครับ สอง อี พี นี่ผมคัดออกเนาะ ชนรวมสอง อี พี สอง อี พี นี่คัดออกก่อนเลยน้อยสุดนั่นเอง <coughs> เด่นเหมือนกันแต่ว่าเด่นน้อยสุดคัดออกเนาะ ในแผ่นนี้เด่นทั้งหมดเนาะ สอง อี พี สอง อี พี คัดออกนะครับ สอง อี พี คัดออกนั่นเองนะครับ นี่เอง อันดับที่สี่นี่ไม่ชน หนึ่งในสาม อี พี ไม่ชนใน อี พี ที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกไม่มีนะ แต่ชนใน อี พี ที่สิบเจ็ดขึ้นไปนั่นเองแล้วก็มี อี พี รวมตามนี้เนาะ ตั้งแต่ อี พี ที่สิบเจ็ดขึ้นไปจะมีรวมนั่นเองนะครับอันนี้เป็นของล่างเนาะ ล่างเริ่มเริ่มตั้งแต่ อี พี สิบสี่ขึ้นไปคือล่างเนาะ อีกนี่ผมกาออกเนาะสอง อี พี คัดออกเป็นอันดับแรกนะครับอันดับแรกแล้ว แล้วก็มาดูในแต่ละ อี พี เนาะ ข้างล่างเริ่มเริ่มแต่ อี พี ที่สิบสี่เนาะอันนี้ ใช้ อี พี ที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกเป็นสูตร จัดอันดับเนาะใช้สาย อี พี นี่เป็น ตัว คัดเด่นจัดอันดับนั่นเองนะครับ <coughs> เมื่อมาพิจารณาใน อี พี ที่สิบสี่เนาะ น่าจะคัดออกก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดังนั้นถ้า ที่ไม่น่าจะมานี่มันชนเยอะน่าจะมาสักหนึ่งตัวเนาะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เก้าน่าจะมาสักหนึ่งตัวนะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้ตัวคัดออกก็คือ สี่ ห้า หก แปด ถ้ามีสี่ ห้า หก แปดจับคู่กันเราคัดออกนั่นเองนะครับ เมื่อเราคัดตัวเด่นแล้วก็เรา คัด ตัวเด่นจันดับแล้วก็มาคัดออกให้มัน คัดออกหาตัวที่น่าจะจะมานั่นเองนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่เนาะ สี่ห้าหกแปด มีสองตัวนี่คัดออกสี่ห้าหกแปดนี่ผมคัดออกนะ นี่ สี่ห้าหกแปดคัดออก ที่ไม่ที่น่าจะไม่น่าจะมานั่นเองคัดออกเนาะ โอเคคัดออกแล้วนะ ทีนี้มาดู อี พี ที่สองของล่างเป็น อี พี ที่สิบห้าเนาะที่น่าจะคัดออกได้ก็คือจะเป็น <coughs> ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สาม สามถ้าเบิ้ลสาม สามไม่น่าจะมาเบิ้ลเนาะ คัด ศูนย์ หนึ่ง สาม สามไอ้คัดสามเนาะ ถ้ามีเบิ้ลสาม สามในคัดออกนั่นเอง สามจะมาได้กับตัวอื่นนะจะไม่มาเบิ้ลนั่นเอง อี พี ที่ สิบหกเนาะข้างล่างที่น่าจะคัดออกใน อี พี นี้ก็จะเป็น หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด เจ็ดนี่เอาออกได้เลยเจ็ด เจ็ด ถ้าเบิ้ลมีเบิ้ลเจ็ดเจ็ดที่ผมคัดออกเนาะนั่นเอง ไม่มีเบิ้ลเจ็ดเจ็ด ไม่ชนน้อยเนาะ ตัวห้าตัวน่าจะมานะครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หกกับเก้าไม่มี หกกับเก้าไม่มี ตัวห้าตัวน่าจะมาสักหนึ่งตัวนะครับ ดังนั้นตัวที่คาดออกก็จะเป็น สี่ ห้า หก เจ็ด เก้าเนาะ สี่ ห้า หก เจ็ด เก้าเนาะ คัดออกติดสี่ห้าหกเจ็ดเก้าก็คัดออก คัดออกสี่ห้าหกเจ็ดเก้า ความน่าจะเป็นละกันนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดเก้า นี่ก็คัดออก <coughs> ออกหมดเลยเหลือแค่ตัวเดียวตัวนี้นะ แต่สุดท้าย คัดออกก่อนนะครับ มาดู อี พี ที่น่าจะ อี พี ที่สิบแปดที่น่าจะคัดออกนะครับ นี่ก็ให้ชมไปแล้วนะเต็มสูตรแต่นี้ผมจะมาดู อี พี สุดท้ายคือสรุปรวมทุก อี พี แล้วก็จะมาคัดออก ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ สอง สาม หก สูตรมาครบ น่าจะมาสักหนึ่งตัวนะครับศูนย์ สอง สาม หกเนาะจากสูตรมาครบ ถ้าไม่มาครบทั้งสองตัวก็น่าจะติดทั้งหนึ่งตัวก็จะให้ติดศูนย์ สอง สาม หกสักหนึ่งตัวหนึ่งถึงสองตัว ดูนะครับ เนาะ ถ้าไม่มีหนึ่งสองสามหก คัดออกเนาะ ถ้าไม่ติด มีสิทธิ์สามสามหก หนึ่งให้ติดศูนย์สองสามหกเฮ้ย ศูนย์สองสามหก ศูนย์สองสามหกต้องติดนะ อันนี้ไม่ติดศูนย์สองสามหก แถวนี้อันดับที่สี่ไม่อันดับที่สี่ คัดออกในรอบสุดท้ายไม่ติดเลย ศูนย์สองสามหกตัวนี้ก็ไม่ติดนะครับ อันนี้ นี่กล่าวแล้วเนาะศูนย์สองสามหก นี่มันกายอยู่แล้วเนาะ ศูนย์สองสามหกอันนี้ออนไกลฮะศูนย์สองสามหก ศูนย์สองสามหกตัวนี้ไม่ติดศูนย์สองสามหก นี่ <coughs> นี่มันกายอยู่แล้ว กายอยู่แล้ว กายอยู่แล้วเนาะ ศูนย์สองสามหก ศูนย์สองสามหกไม่ติด ศูนย์สองสามหกไม่ติดนั่นเอง นี่ติดสอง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  ศูนย์สอง นั่นเองนะครับ <coughs> น่าจะคัดออกได้อีกตัวไหนดูนะครับ สูตรจับคู่ ไม่มีห้ากับแปด ฉะนั้นห้าแปดแปดห้าคัดออก อ๋ออันนี้คัดออกแล้วเนาะ นั่นเองนะครับ หลักหน่วย แปดก็ศูนย์หนึ่งสามสี่หกเจ็ดหลักหน่วยไม่น่ามีห้านะ ห้า ไม่น่า มาหน่วยล่างนะครับ ชอบเลขห้าเอาไว้หลักสิบแล้วกันนะครับ นั่นเอง คัดออกยังไงอีกนะ คัดออกอย่างไรอีกให้มันเหลือน้อยชุดนั่นเองนะครับ <coughs> เหลือเท่าไหร่แล้วเอานี่คัดออกประมาณนี้นะตามสูตรที่มันเหลืออยู่ ที่ไม่โดนคัดเดี๋ยวนะ ที่ไม่โดนคัดออก หนึ่งสองตัวยืนเลย สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าสิบ เอ็ด สอง สามสี่สิบห้าสิบเจ็ด แปดชุดนะครับอย่างที่ไม่โดนคัดออกตอนนี้เนาะ จะคัดออกยังไงให้มันเหลือน้อยกว่านี้ ให้มันเหลือน้อยกว่านี้ เด่นล่างที่น่าจะมานะครับพิจารณาเนาะ น่าจะมา ในคู่เนาะ ศูนย์สองสี่หกแปด กับเลขที่หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า เดี๋ยวมาคัดงวดดวง ผมจะเลือก ต้องมาคู่หนึ่งตัวและขี้หนึ่งตัวนะ อันนี้ แล้วก็ ผมจะวัดไปที่แต้มล่างนะ งั้นใครจะเลือกยังไงก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ แต้มล่าง ในปีที่ยี่สิบสามเนาะ ศูนย์หนึ่งสองสาม ไม่ว่าจะที่สุด แต้มนั่นเองนะครับ แต้มล่าง หนึ่งสองสาม นั่นเอง ผมวัดกับคู่กับขี้นั่นเอง หาตัวเด่นในนี้ในกลุ่มนี้นั่นเองนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สองคู่คู่อันนี้ผมไม่เลือกนะผมจะเลือก คู่กับขี้อย่างนี้เนาะศูนย์สาม ศูนย์สามอย่างนี้ แต้มสามชนแต้มสามด้วย งั้นตัวนี้ให้เด่น นี่ส่วนตัว ตัวนี้เด่นแล้ว นั่นเองนะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดได้ คู่ขี้แต่ไม่ชนแต้มศูนย์เก้า ได้ แต่ไม่ชนแต้มศูนย์หนึ่ง ได้ชนแต้มด้วย อันนี้ ตัวนี้ชนแต้มนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสองคู่ขี้ได้แล้วก็ชนแต้มสาม อันนี้ สองสาม ได้แต่ไม่ชนแต้มห้า สองห้า ได้แต่ไม่ชนแต้มเจ็ด สองหก ไม่ได้สองเก้า ได้คุกกี้สองเก้าแต้มหนึ่งเนาะอันนี้นะครับ ศูนย์สี่ ไม่ได้คู่ขี้เนาะคู่ ต้องไปคู่ แปดสาม ได้อยู่ มันแต้มหนึ่ง นั่นเองนะครับ เก้าสาม ได้แต้มสอง เป็นแต้มสอง เจ็ดสาม เป็นแต้มศูนย์ เจ็ดสามไม่ได้นะ เพราะมันมันต้องมีคู่หนึ่งตัวตอนนี้ก็ไม่ได้เนาะ ศูนย์ศูนย์ ชนแต้ม แต่น่าจะมีคีย์สักหนึ่งตัวนั่นเองนะครับ สอง คู่คีย์ได้แต่ ไม่ชนแต้มนั่นเอง ศูนย์ห้าคู่คีย์ได้แต่ไม่ชนแต้มนั่นเอง ศูนย์หก ผมเลือกคู่กับคีย์นะวันนี้ คู่ทั้งหมดนี่กาออกนะ ตัวนี้ผมกาออก ตัวนี้คู่ทั้งหมดกาออก นี่ หมุดคัดออก กันไว้ตัวนี้นะ ถ้ามาเบิ้ล ชนเยอะ เนื่องจากเขาชนเยอะเนาะ ชนเจ็ด อี พี นี่ยกไว้แล้วกันนะ เด่นเด่นเด่นอันดับสามเด่นกันแล้วกัน ตัวนี้ก็ระวังนะ ตัวที่น่าจะมาแล้วกัน นี่เด่นกันไว้ ผมจะ วงวงใหญ่นี่คือตัวที่น่าจะมาที่สุดเนาะ ทั้งเด่นสุดทั้งเด่นกันอันนี้ นี่ชนคุกกี้ ชนคุกกี้ชนแต้มด้วย ชุดเดียวคือตัวนี้เลยนะเด่นสุด ชุดเดียวคือตัวนี้นะวัดดวง ส่วนตัวเลือกตัวนี้นะชุดเดียว นั่นเองนะครับ สรุปร่างรวมทุก อี พี ก็ได้ตามนี้นะครับ สมาชิกชอบสูตรไหนอย่างไร ก็เลือกเอาเองตามใจชอบเลยนะครับ เป็นอันดับหนึ่ง ก็ตามนี้ สองตัวนี้ผมเลือกตัวนี้ อันดับสองก็เลือกเฉพาะ เลือกสีนี้นั่นเอง อันดับสามก็สีนี้นั่นเองนะครับ ที่น่าจะมาก็คือสีนี้นั่นเองหนึ่ง นะครับ สมาคมนี้ สรุปล่างรวมทุก อี พี ก็คำนวณได้ตามนี้นะครับชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นนะครับชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ